สวัสดีครับแฟนคลับน้องตี๋ธนพลที่น่ารักทุกๆคนรวมถึงแฟนคลับช่องกระแสดาราดังชาแนลทุกๆคน ถึงเวลาแล้วเนาะที่ เราจะได้รับชมละครแสนรักที่น้องตี๋ได้เล่นสักทีเนาะหลังจากที่เลื่อนมาแล้ว ก็นานพอสมควรเนาะ แน่นอน แอดมินได้เห็นตัวอย่างแล้วค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็เครียดนิดนึงแต่ได้ๆแล้วความน่ารักความหล่อของน้องตี๋ซึ่งแอดมินก็รักและชื่นชอบน้องตี๋เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะ ทำอะไรเล่นละครเรื่องไหนแอดมินก็พร้อมที่จะให้กำลังใจน้องถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆน้องก็ขอให้ได้รับชม ละครและก็ผลงานของน้องที่น้องได้เล่นนั่นเอง ก็หายไปนานเหมือนกันที่แอดมินไม่ได้ลงเกี่ยวกับน้องตี๋แล้วก็เกี่ยวกับดาราท่านอื่นเลยต้องขออภัยทุกๆคนด้วยที่แอดมินห่างหายไป นานพอสมควรเนื่องจาก ติดภารกิจเรื่องงานของตัวเองนั่นเองเนาะวกกลับมาที่น้องตี๋ก็ขอให้แฟนคลับทุกๆคนรับชมละครเป็นกำลังใจให้น้องตี๋กันด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ทางช่องสามเวลา สองทุ่มครึ่งทุกคนห้ามพลาดนะครับ ละครแสนรักที่มีดาราคับคั่งเต็มจอมากมาย แอดมินก็พูดผิดพูดถูกเอ่อพูดผิดพูดถูกพูดตะกุกตะกักก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณภาพจาก ไอ จี ของน้องตี๋แล้วอย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ของน้องตี๋ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ